ทั้งหมดตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โตภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สังฆังนามามิ
ปฏิญญาเขตสุจริต สพม ชัยภูมิ ความซื่อสัตย์สุจริตจะนำพาชีวิตทุกคนในสังคม ประเทศชาติบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองยั่งยืนนาน ขอเชิญชวนพวกเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ กล่าวคำปฏิญญาเขตสุจริตตามข้าพเจ้า คณะผู้บริหารการศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ขอให้คำมั่นสัญญา ต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาล ในเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เราจะร่วมป้องกัน
เราจะร่วมป้องกัน
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ซื่อสัตย์สุจริต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สถานศึกษา
สถานศึกษา ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ทั้งนี้
ทั้งนี้
เพื่อเขียนสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัติกาล
ตลอดจิรัติกาล
พี่เพื่อนน้องที่รักชาวสพม ชัยภูมิที่รักทุกคนนะคะ ตอนเราน่าจะ ดูแลดีเกินไป ผอ.ก็กวดขันขึ้น ก็ต้องขอบคุณพวกเราที่เป็นครอบครัว